สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
กับสวัสดีท่านผู้เจริญแล้วก็ท่านสมาชิกนะครับ ก็ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้ทำการอัปเดตเข้ามาใหม่เรียบร้อยสำหรับโคราโบ อะไรวะ <laughs> บากินะเออก็ลืมไปนิดนึงโอเค วันนี้ผมมาไกด์หรือว่ามาแนะนำแล้วกันนะ ว่าควร ปั้นตัวไหนดีในโคราโบนี้นะจ๊ะ เอาล่ะการมองการปั้น Ranger ก็ผมก็พูดบ่อยครั้งแล้วนะโอเคแต่ แบบยังไงทุกวันนี้ก็ทำให้เราเล่น ไม่ใช่ มอง Ranger ได้ง่ายขึ้นเนื่องจากเก้าดาว ให้พยายามคิดว่ามุมมองเก้าดาวถ้าตัวไหนเป็นเก้าดาวมันมันเก่งแน่นอนแต่ไม่ใช่เก้าดาวที่ทุกตัวที่จะเก่งนะครับ
Okay.
โอเค เนี่ยเนี่ยอย่างตัวเนี้ย เจ้ามูนอะ งานเลี้ยงน้ำชาอย่างเงี้ยอันนี้ก็แล้วก็มูนอ่ะกีตาร์อย่างเงี้ยอันนี้ผมบอกเลยว่าไม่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 เก่งเลยอืมอันนี้สำหรับผมแต่ถ้าเป็นโคราโบที่เป็นเก้าดาว ผมแนะนำเลยว่าให้ปั้น ปั้นเป็น max ได้เลยนะอืมอืมตัวนั้นที่มีเก้าดาวเนี่ยอย่างเช่น โอริเวอร์นะโอริเวอร์เป็นสายพลังธาตุไม้นะโอเคสายพลังธาตุไม้ก็มีดัตมีอดัมมีนั่นมีนู่นมีนี่ก็ว่ากันไปนะแต่อันนี้ ก็มีอีกแล้วนะสลับสายพลังธาตุไม้ <laughs> ก็เยอะชิบหายไววอดนะโอเคผมคิดว่า skill ก็อืม มันก็ก็น่าสนใจอยู่นะอืม เพราะว่ามีเพิ่มแร่ หนึ่งพัน หน่วยนะโอเคสำหรับโอลิเวอร์ก็ปั้น max ได้เลยดีไม่ดีปั้น max เป็นตัวแรกของทีมเลยนะครับผมคิดว่านะอืมเพราะว่าแกมีฟื้นฟูนะแถมมีหลบทักษะแล้วก็เพิ่มเลือด แกแถมแกเขามีตีทะลุไม่ใช่ตีทะลุ ตีอ่ายังไงล่ะกระเด็น มีตีกระเด็นแล้วก็ทะลุอมตะโอเค cooldown skill เขาสิบวิเองนะสำหรับโอลิเวอร์นะ โอ้ทำไมถึงทำเป็นสิบวิเนาะถ้าเราทำจาก เจ็ดวิก็ว่าไปอย่างเนาะอืมอันนี้ก็น่าจะเล่นได้ดี โอเคอีกหนึ่งตัวก็เป็นบากิอย่างพระเอกของเรานะโอเคเดี๋ยวมาดู cooldown skill เขาเท่าไหร่นะแปดวินะโอ้แล้วก็อีกแปดวิอืมมันเป็นอย่างนั้นนี่เองเป็นอย่างนั้นนี่เองเดี๋ยว แปดวิ โอเค skill เขาแปดวิหมดเลยนะสำหรับอ่า อ่าบากิเออบากิผมคิดว่าเป็นอ่า Ranger หนึ่งตัวที่อืม ถ้าเขาเป็นสายพลังผมว่าน่าจะดีนะสายพลังธาตุไฟเนี่ยเพราะสายพลังธาตุไฟมันแต่ตัวเก่งมันมีน้อยนะอืม อย่างน้อยก็มีตัวเก่งมาก็ยังดีอันนี้เป็นสายว่องไวซะด้วย ก็แถมยืนจุดสองร้อยยี่สิบเพื่อฮัลโหล อ่าประมาณเจ้าเบลคุงนะอืมผมก็คิดว่าก็คงจะอารมณ์นั้นแหละเบลคุงสองแล้วมั้ง โอเค skill ก็แอบคล้ายๆเบลคุงนะโดยมี stun เนี่ยยกเลิกภาวะอมตะ เหมือนเบลคุงเวอร์ชันอัปเกรดอะเพราะว่า เบลคุงมี stun เบลคุงมีทะลุอมตะเบลคุงมี damage เบลคุงมี reset มี reset cooldown skill ก็ตามนั้นนะครับ <laughs> ก็เป็นแค่เบลคุงเวอร์ชันอ่าอัปเกรด <laughs> อ่ะเนี่ยดูดู skill การ reset เขายังแบบเพิ่มพลังโจมตีเบลคุงก็เพิ่มพลังโจมตีแต่เบลคุงไม่มีสร้าง barrier แค่นั้นเองนะสำหรับเบลคุง ผมให้นิยามไอ้บากิว่าไอ้เบลคุง วี สอง ที่เก่งกว่าเบลคุง วี หนึ่ง โอเคเป็นเบลคุงเวอร์ชันอัปเกรดกันแล้วกันนะประมาณนั้นนะแถมเบลคุงก็มี ความสามารถ hyper อันสร้างร่างโคลนนะอันนี้ก็เป็นใช้แร่ หนึ่งพัน หน่วยของบากิ โอเคก็บากิ เอาตรงๆนะผมก็อยากได้นะเอามาแทนเบลคุงไปเลยเพราะว่าเบลคุงก็ cooldown skill ก็ก็ไม่เท่าไหร่นะแต่ ผมคิดว่าเจ้าบากิอาจจะเก่งกว่าเก่งกว่าอยู่แล้วผมคิดว่ายังไงก็เก่งกว่าแถมเขาเป็นเก้าดาวได้ด้วยนะเพราะว่าดูจากเบลคุงผมก็ประมาณนั้นนะยืนจุดเขายืนใกล้กว่าเจ้าบากิอีกนะบากิเขายืนสองร้อยยี่สิบอันนี้เบลคุงยืนหนึ่งร้อยสามสิบสามนะซึ่ง มันจะใกล้กับแถวหน้ามากเกินไปนะโอเคแล้วก็ cooldown skill ของเขา skill ที่หนึ่งก็ skill reset นะ skill reset ที่แบบยังไงล่ะ อ่าที่ cooldown นาน <laughs> ก็จะว่างั้นก็ได้นะโอเคก็ ก็อืม เรื่องอื่นก็คงจะไม่มีอะไรแบบน่าสนใจนะแต่เออมีอย่างหนึ่งก็ขัดขวางการฟื้นฟูนะอันนี้ที่บากิไม่มีประมาณนั้นนะโอเคสรุปเลยแล้วกันว่าอ่า collabo ในเดือนนี้ผมคิดว่าก็ ปั้นได้อยู่สองตัวแล้วมั้ง แล้วก็ตัวอื่นๆผมคิดว่าก็ไม่น่าจะเก่งอะไรมากนะโอเคเดี๋ยวขอดู skill นิดนึงนะอันนี้อืมห้ามใช้ทักษะอันนี้เป็นใบนะ แล้วก็อันนี้สายพลัง อืมอันนี้เพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่ความเร็วการโจมตีแล้วก็อัตรา cri นะ อันนี้เป็นสายพลัง อ่าอันนี้โอ้ไม่มีทะลุมาตะนอกนั้นก็อืมเพิ่มแร่ นี่เพิ่มแร่อันที่หนึ่ง ตัวอื่นผมมองว่าเฉยๆหมดเลยนะก็มีค่อยสักเท่าไหร่นะ โอเคประมาณเท่านี้แล้วกันนะสองตัวที่ปั้น max ได้ก็มีบากิและโอริเวอร์นะจ๊ะโอเค ก็ขออืมคิดว่าน่าจะไปเปิดกาชาอ่า ช่วงน่าจะเพิ่มโอกาสนะโอเคไว้เจอกันวันนั้นแล้วกันนะสำหรับการเปิดกาชานะโอเคเดี๋ยวผมก็คงจะดอง ruby ไว้หกร้อย ruby ถ้าได้อ่าโอลิเวอร์โอลิเวอร์มาทำไมเออก็ผมมีดัตแล้วก็อดัมอีกแล้วไงเออไม่ต้องมานะโอลิเวอร์อย่างน้อยผมก็ขอแค่อ่า บากิคนเดียวก็พอแล้วนะโอเคสำหรับ collabo นี้ดีบีดีอาจจะทำอ่าบากิขึ้นเป็นเก้าดาวเลยอืมเพราะว่าอ่าเจสสิก้าผมไม่ได้ทำเป็นเก้าดาวนะผมรออ่าตัวที่จะเป็นเก้าดาวแบบที่เป็น collabo จริงๆเพราะว่า การที่ทำเป็นขึ้นเก้าดาวใน Ranger ปกติผมคิดว่าใครๆก็ก็แบบสามารถทำได้ตลอดเวลาแต่ถ้าเป็นพวก Ranger ที่เป็นแบบ limited นะ limited ที่ไม่สามารถกลับมาเปิดขายแล้วนะเปิดกลับมาเปิดสุ่มได้แล้วก็คงจะทำแบบนั้นดีกว่านะ ทำแบบไอ้พวก collabo ดีกว่าประมาณนั้น โอเคคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะก็มาแพร่มมาแนะนำมาบอกกล่าวเล่าเรื่องสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ หลงเข้ามาดูคลิปของผมนะครับโอเคก็วันนี้ก็สวัสดีครับ